สวัสดีครับ ปล่อย iOS สิบหกจุดห้า ตัวเต็มไปเพียงวันเดียว Apple ก็ปล่อย iOS สิบหกจุดหก Beta หนึ่ง มาให้อัปเดตกันแบบทันใจ ให้ทดลองทดสอบกันต่อแบบไม่ต้องรอสัปดาห์หน้าแล้วครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบหกจุดหก Beta หนึ่ง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับ iOS สิบหกจุดหก รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบหกจุดห้า ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะต่างกันหรือไม่ การอัปเดตใหม่ล่าสุดแบบทันใจนี้จะเป็นยังไง เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบหกจุดหก Beta หนึ่ง บน iPhone สิบสี่ Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงเล็กน้อย ส่วน Multi Core ลดลงเยอะเลยครับ หลังจากที่เพิ่มขึ้นเยอะใน iOS สิบหกจุดห้า ตัวเต็ม เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงพอประมาณ การอัปเดตเบต้าใหม่นี้ ความเร็วโดยรวมลดลง จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะดีขึ้นหรือไม่ เราไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone สิบสี่ Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด สาม ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone สิบสี่ Pro Max ปรากฏว่า iOS สิบหกจุดหก Beta หนึ่ง ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงครับ โดยใช้ไป สามเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ iOS สิบหกจุดห้า ตัวเต็มประหยัดกว่า โดยใช้ไป สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบแแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ iOS สิบหกจุดสี่จุดหนึ่ง วงเล็บ A และ iOS สิบหกจุดสี่จุดหนึ่ง ครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดหก Beta หนึ่ง บน iPhone สิบสี่ Pro Max ความเร็วโดยรวมลดลง แบตเตอรี่ก็ใช้เพิ่มขึ้นนิดนึง แต่นี่ก็ยังเป็นเบต้าแรก ต้องมาติดตามกันต่อไปครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้และสนใจเวอร์ชันเบต้า ผมว่าข้ามเบต้าแรกไปก่อนดีกว่าครับ เราดูผลการทดสอบในเบต้าสองแล้วค่อยตัดสินใจอัปเดตดีกว่าครับ มาเมื่อไหร่ติดตามการรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ